สวัสดีครับ พี่น้องป้องปาย อำพลพากินพาเที่ยววันนี้มาเที่ยว นะอยู่พิษโลกนะครับอำเภอวังทองเราเฮาจะขึ้นไปเพชรบูรณ์หล่มสักนะครับ อันนี้เป็นเขาลูกหนึ่งที่เขาต้องข้าม เขาลูกนี้ข้ามอยู่ไปถึงเพชรบูรณ์ประมาณ70 กิโลนะครับ ประมาณ 70 ถึง 80 กิโลได้นะครับ นะเพชรบูรณ์ก็164แต่เราจะลงหล่มสักนะครับ ลงหล่มสักประมาณ 80 กิโล นะครับขึ้นเขาค้อผ่านเขาค้อลงหล่มสัก ลมเก่านะครับเนี่ยตรงเนี้ยทางขึ้นเขา นะวันนี้พาพี่น้องมา เที่ยวนะครับ ไปไหว้พระหลายวัด เดี๋ยววันที่3เขากำลังจะไปนะ2 วัดก็ใส่เวลา2 มือนะครับมือละวัด ได้บุญนะครับได้บุญได้กุศล เอาบุญเอากุศลมาฝากพี่น้องนะครับพี่น้องป้องปาย สำหรับคนที่ติดตามนะครับ อำพลพากินพาเที่ยว กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องนะฝากนะครับช่องใหม่ๆน้องใหม่นะครับ ให้กับพี่น้องป้องปายทุกคนนะครับที่เขามาชมนะกดไลค์จักน้อย บ่ต้องกดหลายกดน้อยๆนะครับกดจะครึ่งหนึงนะครับ ครึ่งนึงเอาไว้อีก มือหลังนะครับ นี่กำลังขึ้นเขาเด้อครับ กำลังขึ้นเขาแล้วนะครับ เราจะขึ้นเขานี้อยู่ประมาณ 70 ถึง 80 กิโลนะครับ เราจะไปข้ามไปเพชรบูรณ์ออกหล่มสักไปนั่นนะครับลมเก่าลมเก่าแล้วขึ้น เราจะขึ้นอุทยานน้ำหนาวลงชุมแพด้วยครับ แต่เขาลูกนานี่น่าจะประมาณ90 กิโลครับอุทยานน้ำหนาว แต่เขาสิไปผ่านอุทยานนี้ก่อนนะครับอันนี้อุทยานน้ำอุ่นนะครับ วังน้ำเย็นนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นเขาอีกลูกหนึ่งนะครับ คนละฝั่งนะครับ ฝั่งนี้ก็อยู่ไล่เขานะครับเป็นถนน ที่ ถนนเขาวิ่งข้ามไป อำเภอหล่มสักนะครับ ลมเก่านะครับมีลมเก่าลมใหม่นะครับจะผ่านเขาค้อนะครับ จะผ่านเขาค้อนำ เดี๋ยวเขาจะไป ไหว้พระอยู่เขาค้อนะครับวัดที่โด่งดังวัดหยังเดี๋ยวเขาติดตามมาเบิ่งนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องนะครับสุดยอดนะถนนนี่โอ้บ่ต้องห่วงนะครับ หักศอกนะครับถนนหักศอก โค้งนี่ไป108เลยครับเลี้ยวโค้งเลี้ยวโค้งนะครับ ขับเร็วบ่ได้ครับ80 90 80 90นะครับอันตรายดีฝนมาตกนะครับดีฝนมาตก แต่ว่าเมื่อกี้น้ำโอ้โหน้ำขึ้นครับดูฟังพุ่นครับสวยงามมากนะครับ เป็นบรรยากาศที่เขาเรียกว่าชิลๆ เป็นจุดชมวิวนะครับ เป็นจุดชมวิว พี่น้องมีโอกาสเดินทางผ่านนะครับ ก็แวะชมวิวนำนะ มื้อนี้ก็มีโอกาสได้เดินทางมาตรงนี้ก็รีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะไปวัดอีกวัดหนึ่ง ตามมา ไปเส้นไหนดี มีหลายเส้น นี่จะเป็นต้น ตรงไหนไม่รู้นะ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ อ๋อ นี่ เดี๋ยวมาดูเองแล้วกันนะ โอเค ข้างหน้าก็จะเป็นเขาอีกลูกหนึ่ง เราจะขึ้นเขาลงเขานี่แหละ ประมาณ 2 กิโลนะครับ จะเข้าไปประมาณ สวยมากนะครับ บ้านพัก โอ้โห บ้านพักเต็มเลยนะ โอ้ 1.5 กิโลเองนะครับ ไม่ได้ไกลนะครับ วัดผาซ่อนแก้ว แต่ที่พักสวยมากนะครับ ถ้าอยากมาพักผ่อนก็มาได้นะครับ สวยงามมาก ด้านหน้าจะเป็นที่มองเห็นไกลๆ นั่นคือวัดผาซ่อนแก้ว หน้าหนาวน่าจะสวยมาก กำลังเดินทางต่อ ที่พักเต็มไปหมดเลย อันนี้คือเขาค้อ เขาค้อ พาทุกท่านไปเที่ยววัดผาซ่อนแก้วนะครับ เป็นวัดที่หลายๆ คนก็มาขอพรกราบไหว้ ขายบ้านพร้อมที่ดินนะครับ ใครจะซื้อก็มาซื้อได้ แต่นี้ซื้อได้แต่แพงมาก แพงกว่ากรุงเทพนะครับ กรุงเทพไม่ต้องพูด แถวนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะ แพงมากนะครับ นี่ใกล้ละ ไม่ถึงกิโลนะครับ ประมาณ 800 เมตร แต่ถนนเนี่ยโหนะ ชันเลยนะ เราเข้าด้านหลังนะ เดี๋ยวเราจะออกด้านหน้านะครับ อันนี้รีสอร์ทภูเสียดฟ้า โอ้โห ดูบรรยากาศสุดยอด เนี่ยบรรยากาศสุดยอดมากเลยนะครับ ที่พักเยอะแยะเลย ใครอยากมาท่องเที่ยวมาพักผ่อนก็นะ ผ่านเข้ามานี่ก็เข้ามาเที่ยวได้ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่หนึ่ง เป็นวัดท่องเที่ยวนะ เชิงอนุรักษ์นะ กลางคืนน่าจะสวยนะครับ ก็มีคนเที่ยวเท่าไหร่ ฝนตกนะครับ ฝนตก แต่ว่าเราจะพาทุกท่านไปนะ แต่ว่าฝนไม่ตกมัน นี่เป็นบรรยากาศในวัดนะครับ บริเวณวัดทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆ นะครับ เพราะว่าตอนนี้เรากำลังเดินลงไปด้านล่างนะครับ เพราะว่าลานจอดรถอยู่ด้านบนนะครับ ตอนนี้กำลังเดินลงไปนะครับ ลงไป แล้วบรรยากาศข้างในนำนะครับ สิเป็นจั่งใดนะครับ สวยงามมากนะครับ นี่อีกหม่องหนึ่งนะครับ เป็นลานอีกหม่องหนึ่งที่แต่งนะครับ แต่งในเรื่องของสวนหย่อมนะครับ หรือว่าสวนท่องเที่ยวนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องนะครับ อำพลพากินพาเที่ยวครับ สวัสดีครับ